สีแม่ขอโทษ สีจากไปแล้วนะคะ สี ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะลูก ไม่มีใครมานั่งคุยกับแม่แล้ว หนูหมดทุกข์หมดโศกแล้วนะลูก ไปเกิดเป็นคนนะลูกนะ อย่างน้อยบั้นปลายชีวิตหนูก็ได้มีบ้านอยู่ สีเอ้ย ไปดีนะลูก แม่รักสีนะครับ ไม่ทรมานแล้วนะลูก ไปดีนะครับ แม่รักสีนะครับ บั้นปลายชีวิตหนูได้มีบ้านอยู่ลูก ดูนะลูกโก้ไปแล้วครับ ดูโกโก้ลูก นะ ไปดีนะสามสีลูก สามสีจากไปแล้วนะคะ สีนวลดูพี่ค่ะ สีนวลดูพี่ สีนวลลูก โกโก้ไปแล้วนะลูก จากเราไปแล้วครับ สีนวลลูกโก้ไปแล้วครับลูก พ่อไปสบายแล้วนะลูกนะ แม่รักหนูนะสามสี อย่างน้อย บั้นปลายชีวิตหนูก็ได้มีบ้านอยู่นะลูก สามสีเอ้ย แม่รักนะ ไปเกิดเป็นคนนะลูก เป็นเด็กดีนะครับ นี่คือแมวตัวที่สองค่ะ ที่เขาเป็นโรคมาและมาอยู่กับเรา ตัวลายสลิดก็พามาปล่อยค่ะ เขามาอยู่กับเอ็มได้สองอาทิตย์ เขาเป็นโรคไตค่ะ แล้วก็ก็จากไป แต่ก็ดีใจนะคะ บั้นปลายชีวิตได้ช่วยเขา เขาได้มีบ้านอยู่ แล้วก็เราทำพาก็ไปฝัง โชคดีนะลูก แม่รักหนูนะครับ